เรียกตำรวจมาเลย ไปเรียกตำรวจมาไปเรียกไอ้ตัวนั้นมาด้วย ไปเรียกตำรวจมาเลย ไปเรียกตำรวจมา มาตามไปเรียกตำรวจมา
บอกให้ผมไม่เคยยุ่งเลย ไม่ยุ่งเจ๊เจ๊
ใช่
ผมขับมาถ่ายเอาพี่เดี๋ยวตบมือเลยถ่าย
เอามันมาเอามันมา ไม่ยอม ไปเรียกมาตบตรงนี้เลยถ้าไม่งั้นไม่ยอม
เจ๊มาถ่าย ผมไม่เคยยุ่งอะไรเจ๊
เขาไม่ได้มอง
เลย เจ๊รู้เลยว่าทำยังไง ผมหาเรื่องเจ๊นะเจ๊ฟังผมนะถ้าผมเป็นคนหาเรื่องสะพานนะที่เจ๊ไปฟ้องไปลงสูงสูงที่มานี่ผมอาละวาดเจ๊แล้วผมถือผมหากิน ผมทำผิดที่ฟังไม่ผมทำผิดผมโดนจับ
ถ่ายมาแล้วด่าท้า
ผมก็ไม่เคยมาก้าวไก่
ท้าก็เลยถ่ายรูปไว้
เขาก็ถูกต้องมาไม่ได้
ด่าท้าหาเรื่องเนี่ยก็เลยถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้มันตะโกนด่าท้า
เจ๊
เอาไว้
ผมผิดแล้วทำไมเจ๊ต้องแจ้งจับผมอ่ะ
ไอ้นี่มองเอาต้องถ่ายไปมองก็มองไม่ได้ไม่ให้มอง
ใช่เจ๊ฟังเด็เจ๊พูดแบบนักเลงพอเชื่อผมเด็เจ๊นักเลงพอไม่ใช่
เขาจะยืนบัง
ทำไมเจ๊อ่ะเจ๊ทำไมเจ๊ไม่เนี่ยผมอ่ะเจ๊ไม่มาเนี่ย ไม่ต้องถ่ายหรอกนี่ไม่ต้องถ่ายหรอกนู่นไม่ต้องถ่ายหรอกไม่ต้องผู้หญิงไม่ยุ่งหรอก
ก็เนี่ยเขาไม่ได้อะไรเลยไอ้นี่มันก็มองเฉยๆแต่แกเนี่ย
เฉยเลย ผมผิดผมจับมา ผมตบ ใช่ ทำผมต้องทำนะแต่ผมก็พูดจริงเนี่ยทั้งนั้นอ่ะเมื่อก่อนผมเปิดผมก็โดนหลอกตอนนี้ผมไม่รู้ความจริงผมเปิดก็เปิดไม่ได้ ไม่ยื่นครับที่ยื่นคือเขาไม่ได้แต่นี่ผม ใช่แต่นี่ผมก็เปิดบ้าง ตอนแรกผมอยู่ตรงนั้นแล้วเขาไปดูร้านเขาอยู่ตรงนั้นผมก็ไม่รู้ผมก็ขับแล้วก็มาเข้าที่สาม ใช่งั้นผมจอดในร้านแล้ว
ในร้านมันก็ไม่ได้
ทำไมจอดแล้วไม่ได้เดี๋ยวก็ดูดิเจ๊ ก็ให้ครับก็พี่ไปถามเจ้าของบ้านเลยครับ
เดี๋ยวแล้วก็อนุมัติไหมล่ะ
ได้สดอ่ะก็เดี๋ยวดูก็ดูดิเจ๊ ผมไม่นี่หรอกเชื่อผมดิ ฮะ ที่เขาเรียกเขาเปิดให้ยื่นครับพี่ เขาเปิดกันยาครับ ไม่ใช่ก็ผมโดนจับผมก็โดนปรับ ผมมาหากินผมไม่โจรหรอกพี่
ผมยอมอยู่แล้วยอมให้จับอยู่แล้ว
ผมก็โดนจับทุกวันอ่ะ
โดนทุกวัน ก็ยอม
เขาปรับที2,000 ที500ก็แล้วแต่เขาแต่ผมไม่มีให้จับให้จับอยู่แล้วอยากจับผมก็ให้จับผมส่งจับที2,000ผมให้จับ ผมไม่เคยมาทะเลาะกับเจ๊หรอกผมบอกให้ทำหมากินเชื่อผมดิ มาถ่ายเครื่องถ่ายคลิปเลยเอาพี่ก็ดูไปถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ ก็ดู เชื่อผมดิ
เขามาจอดว่าอยู่มาจอดว่า
นี่ แล้วถามเจ๊ทำไมผมอ่ะถ่ายคลิปทำไมอ่ะไร้สาระ แล้วถ่ายคลิปผมทำไมอ่ะ เขาว่าอะไรผมถามทำไมแล้วเขาบอกให้ผมจอดผมก็จอดนี่อ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ถ่ายนะไม่ผมไม่ได้ถามนะว่าถ่ายที่พวกผม
ทำไมอ่ะผมด่าเขาเหรอ เอาถามเนี่ยถ่ายผมทำไมเอาแค่นี้เอง ทำไมต้องมาถ่ายผมอ่ะ
แต่ก็คุณยังไม่อนุญาต
แล้วไม่เกี่ยวคุณเป็นตำรวจเหรอคุณเป็นตำรวจคุณมาพูดคุณก็ขับอยู่เหมือนกันเมื่อก่อนคุณมีเถื่อนเหมือนกัน
แล้วไม่ได้เถื่อนฉันมาขึ้นวินนี้
คุย พูดดีๆอย่างนี้อ้าวนี่
หุย ตบเหรอ?